อ่ามาดู นู่น เห็นไหม
นะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
โอ้ย โอ้ยมันใหญ่ไปเปล่า
อ่า อ่ะ เชื่อมั่นในตัวที่ดิว่าเราทำได้
ธรรมดามันรังแค่นี้เองนะ
นี่เนี่ยมันเขาเรียก
โอ้โหนี่มันยาวเลย
แตนดำ
แต่ดำอ่ะแต่ใหญ่
อ่า นี่จะเข้าไปเอาไง
โอ้โหอย่างนี้มันต้องใช้ฝีมือนิดนึง
ทำไมทำไง
เข้าจับเลย
เข้าไปจับเลยใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวก่อนจะจับก็ส่งสัญญาณหน่อยแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะออกไปรอข้างนอก
อ่า รอทำไมอ่ะ
เอาก็ให้จับคนเดียว
เอาโถมันไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวเราไม่เป็นไรนี่เรามี GoPro หรือติด GoPro เข้าไป
เหรอ อ่าโอเคงั้นอ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลย
ได้นะตัดที่ออกไปนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุยเข้าไปเลยนะคนเดียวเดี๋ยวจะคอยอยู่
อ่าฮะ
ห่างๆแบบห่วงๆ
คือจับจับนี่จับมันเทตัว
เขาจับมาเลยจับมาปุ๊บแล้วก็เดินออกมา
ก็ จับแล้วก็เดินออกมาเลยนะอ่ะ
เออปุ๊บ ถ้าไม่ได้ก็มาจับปุ๊บอีกเงี้ย
เฮ้ย อ่าได้ได้ได้
โอเคนะแบบนั้นนะฟ้าปีกมาเลยนะรู้ป่ะ
อ่าอ่า โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดไอ้นี่นะ พร้อมนะครับ
พร้อมพร้อม
โอเคเริ่มได้เข้าไปเลยครับ
ได้ต้องติดกันก่อน
เอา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  ยังไงต่อ
โอ้โห
โอ้โห
ภาพแล้วไง
โอ้โห โอ้โห โดนอีกแล้วครับ
ไม่เข้าเฮ้ย
ฮะ
ไม่เข้า
เอาดิรีบจับมาดิ
ตัดเขานี่ไม่เข้าเป็นไงเหนียว
เอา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 เลย
โอ้โหจิ๊บจิ๊บ
อย่าช้าเสียเวลา
โอ้ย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  ไปแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วบอกไม่เข้าไง อ้าวนี่เพิ่งจะคุยแป๊บแป๊บเป่ากระถาแล้วต่อยไม่เข้าอ่ะร้องทำไมอ่ะโธ่ ผมมีแนวคิด
มา
มือแย่เลยมือแย่พอปิดแล้วก็วิ่งออกเลย
เฮ้ย
จริงๆ
แล้วกล้องยังมองเห็นเหรอ
เมื่อเอาเห็นไกลๆเดี๋ยวมาถ่ายเอา
มันเป็นตัวเดียวนะ
ไม่ก็มาปิดปิดเนี่ยพอปิดแล้วก็มามาให้ดูนี่นะครับผมได้ลองทดสอบแล้วนะครับว่าแตนดำ
เอามือยื่นไปอย่างนี้เลยฮะ
แย่เข้ามาอย่างนี้เลยแบบปุ๊บแล้วพอมันปิดวิ่งเลย
ผมไม่ไม่ปิดเดียวนะตัวหลายตัวนะ
อย่างมากก็ทีเดียวขนาดนิ้วยังโดนทีเดียวเลย
ไม่ ก็เนี่ยทีเดียวเนี่ยบวมนะ
ก็นั่นแหละ
เอามือไปแย่นะ
เออพอ พอปุ๊บพอปักวิ่งออกเลย ครับผมได้ทดสอบแล้วนะครับ แตนดำมันอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
เอาไปต่อยธรรมชาติเลย
เออต่อยธรรมชาติเลยไม่ต้องมาจับต่อยหรอก
เอา
จริงเอางั้นเลย
เอาเลยนะอ่ะ
อ่ะไปลุยเลย
ไป อ่ะมา
ไม่ต้องโกโปรแล้วเข้าไปแย่เลยเดี๋ยวกล้องเข้าไปใกล้เลย
มามา
พร้อมไหมเนี่ยพร้อมนี่พร้อมยังพร้อมรบยัง
พร้อมแล้ว
ใส่แว่นให้เรียบร้อย จะใส่แว่นไม่ใช่เหรอใส่แว่นให้เรียบร้อย เออเอาแว่นค้ำไปนะเออโอเคนะ โอเคไหม เอาไปดูไปไปดูนี่กัน เป็นไงบ้างช่าง
โอ้โหมาหลายทีดิ
อ่ะ
นี่
มันจริงๆแล้วมันก็ต้องอย่างนี้แหละไหน
นี่ เลือดนี่นะ
อ๋อแล้วแล้วไหนอีกอะ
เนี่ย แล้วก็โอ้โหหลายที่วะจำไม่ได้นะ
แต่ที่จำไม่ได้ โดนตามมือตามนิ้วนะ
นี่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 เป็นเป็นเป็นแผลเนี่ยเป็นเลือดอ่ะเห็นปะ
อ่าโอ้ อ๋อ
มันชนมาเลยอ่ะ
อืม
มันตุ๊บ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 
แล้วเป็นไงความรุนแรงเป็นไง
ความเจ็บปวดมันก็ มากกว่าไอ้ไอ้แตนตัวนั้นอีก
มากกว่าแตนแตนเล็กอะเหรอ
อ่ามากกว่าแตนเล็ก
อ๋อก็นี่มันมันแตนดำมันแตนใหญ่อยู่แล้ว
เพราะมันรู้ เหรอ
นี่มันก็น้องๆต่อ
อ๋อเหรอโอ้โหความเจ็บปวดนี่เนี่ยปวดอยู่เลย
เออ ตอนนี้ปวดไหม
ปวดแล้วเริ่มปวดแล้วนะเริ่มปวดแล้วนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมรุนแรงใช่ไหม
ดูเลยเนี่ยนะนี่เนี่ยนะกี่ทีนะดูเห็นเลือดนะ
อ่ะเดี๋ยวจัดอันดับดีกว่า
อันดับอันนี้
อ่าให้ให้ให้มากขนาดไหน
นี่ หนึ่ง สอง สาม
อ่า
ตอนนี้ที่มีเลือดออกอ่ะ
อ๋อ
นี่สามแล้ว ไหนวะมองเห็นแล้ว
นี่ถ้าเกิดให้จัดอันดับอะความรุนแรงของมันอะมันประมาณไหน
ความรุนแรงก็น่าจะอยู่ที่น้องๆต่อ
น้องต่ออ๋อแสดงว่าต่อนี่รุนแรงกว่า
น้องต่อ ต่อรุนแรงกว่าครับ
แล้วมากกว่ามากกว่าอะไร
มากกว่าผึ้ง
มากกว่าผึ้ง
มากกว่าผึ้งมากกว่าแมงผู้มากกว่าพวกนี้
แมงผู้อ๋ออันอันนี้คือมันน้องๆต่อเลย
น้องต่อเลยเนี่ยคือน้องต่อเลยความเจ็บปวดมันต่อยแล้วปุ๊บปี๊ดปี๊ดปี๊ด
อืมความเจ็บปวด โอ้รู้สึกเลยตุ๊บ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 เลย
โอ้รู้สึกเลยตุ๊บตุ๊บเลย
อืม อันนี้โดนไปประมาณสามทีทีนะ
สามประมาณห้าทีได้
แต่ช่างไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไร
อืมแต่แค่ตุ๊บตุ๊บเฉยๆหนักกว่านี้
อยากมี อยากมีหนักกว่านี้มีไหม หนักกว่านี้
ต้องลูกปืนนั่นแหละ
ก็
<laughs> ถ้าหนักกว่านี้ ที่จะเอาช่างอยู่ได้นะ
<laughs> เหรอโอเค
เยี่ยมมากช่าง